สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะนะคะน้ำมีมีด เล็กๆนะคะ ทุกท่านเป็นมีด ไซส์สาลิกากับปากกานะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ เป็นมีดด้ามงา ฝักไม้ด้ามงาฝักงาก็มีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นจะเป็นมีด ของหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดของ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดเล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะด้ามงานะคะ ทุกท่านนะคะด้ามงาฝักไม้เนาะหลุดไม้หลุดมือ <laughs> อ่าก็จะหลุดไม้หลุดมือหน่อยนะคะ เพราะว่าเล็กๆเป็นมีดสาลิกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดเล็กๆนะคะนี่ค่ะด้ามงาเนาะนะคะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะรัดด้วยหวายเนาะนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเป็นสาลิกาหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นสาลิกาหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านแต่สาลิกาหลวงพ่อรุ่งก็หายากมากนะคะ ทุกท่านเป็น นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่ยิ่ง ยิ่งหายากมากเลยค่ะ ทุกท่านถ้าเป็นสาลิกานะคะนะคะ บางทีก็จะเป็นสามกษัตริย์ซะ มากกว่านะคะ ถ้าเป็นสาลิกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็สวยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ เล็กๆนะคะสำหรับพกพาไม่ว่าท่านชายท่านหญิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาได้เลยนะคะ เล็กๆนะคะ ข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นนาเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีคนรักใคร่กลมเกลียวเกรงขานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งนาคนะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยอันนี้เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ เป็นนี้นาคนะคะ แล้วก็นี้อันนี้เป็นทอง อันนี้เป็น อันนี้เป็น อันนี้เป็นทอง เป็นเงินนะคะ ทุกท่านขออภัย <laughs> เพราะว่าแดดส่องตานะคะ ทุกท่านนะคะ ดู ดูแบบว่านาคเงินทองนะคะ เหลือง เหลืองเหมือน ช้างเลยค่ะ งาช้างเลยค่ะ นี่ตรงนี้เป็นนาคนะคะนะคะ นี่ค่ะ เขารัดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขารัดไว้ให้เพื่อความแน่นหนานะคะ เวลาจับเราจะไม่ได้ต้องลื่นนะคะ ทุกท่านในเวลาเขาเวลาพกพาไปไหนเนาะเนี่ยค่ะ จับเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลั่นไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ จะสวยงามไปอีกแบบนึงนะคะสำหรับพกพานะคะ ทุกท่าน สำหรับพกพาเนาะนะคะ ก็บางท่านก็จะใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าเป้ก็ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ หรือว่า เรา เอาไว้หน้ารถก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ปากกานะคะ สี่นิ้วขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะเป็นไซส์ปากกา ไซส์เอ่อถ้าเล็กๆสามนิ้วเนี่ยก็ยังเป็นสาลิกาอยู่เนาะนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้พับเอาเนาะนะคะ นี่ค่ะ ใช้พับนะคะ ไม้ก็แตกร้าวเป็นธรรมดาเนาะนะคะ เพราะว่าอายุยาวนานแล้วหลายปีขนาดมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะคะ เก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ ทุกท่านเก่าเก็บนะคะ เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดเล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะนะคะ แล้วก็มีตะกรุดฝังนี่สามดอกด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ สามดอกนะคะ เป็น มีดหนามากเลยนะคะ สันมีดหนามากเลยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ อาจจะออกทรง จะว่ามีดหั่นหมากนะคะก็ก็ก็เหมือนนะคะ ทุกท่านแต่ว่าคนละทรงมีดหั่นหมากของหลวงพ่อรุ่งก็มีนะคะ จะออกแหลมๆแล้วก็จะออกเป็นแบบนี้ก็จะ อาจะมีด จะว่ามีดอิโต้ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นมีดทรงหั่นหมากเนาะนะคะ ทุกท่านค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีความสวยงามมีเสน่ห์มากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เล็กๆนะคะ มารับชมเล่ม ด้ามงาฝักงา อันนี้เป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านค่ะ ด้ามงาฝักงาเป็นมีดขุดว่านนะคะนะคะ สมัยก่อนก็จะทำ สมัยก่อนท่านทำว่านเนาะนะคะ ท่านทำสมุนไพรแบบโบราณนะคะ รักษาตามภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายของบรรพบุรุษของเรามาก็คือเป็นสมุนไพรนะคะ ทุกท่านจะเอามาบดเป็นลูกกลอนหรือมาต้มนะคะ ต้มกินต้มอาบหรือว่า รักษาหลายๆโรคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นแหมเจ็ดเก้าสวยงามมากๆเลยด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามารับชมข้างในนะคะนะคะ เป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดขุดว่านที่ สำหรับพกพานะคะ เล่มเล็ก อันนี้เล่มเล็กค่ะ จะมีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่นะคะ ทุกท่านนะคะ จะมีทั้งเล่มเล็กเล่มใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ วัดหนองโพนครสวรรค์นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดขุดว่านนะคะนะคะ ลายเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านค่ะ ออกมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ บางคนก็อาจจะชอบแบบ มีดปากกานะคะ ปลายเป็นปลายแหลมเนาะนะคะ บางคนก็จะชอบแบบ มีดอิโต้หรือว่ามีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านมีน้ำมีให้เลือกหลายแบบหลายแนวนะคะนะคะ ทักทายมาได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปด เนาะนะคะ ก็แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ หรือสะดวกโทรตรงหาน้ำเลยก็ได้นะคะมาค่ะ มาพูดคุยนะคะ มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะไซส์ปากกานะคะ ไซส์ปากกานะคะห้านิ้วกว่าห้านิ้วครึ่งเนาะนะคะ เป็นด้ามงานะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เป็นด้ามงาตัดนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นด้ามงาตัดเนาะนะคะ เป็นด้ามงาตัดนะคะ ทุกท่านนะคะ เล็กๆนะคะ นะคะเป็น เสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ นะคะร่องเลือดกระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ผ่านการเก็บมายาวนานเนาะนะคะ ก็งาก็จะสวยค่ะทุกท่านนะคะ ดูเล็กๆนะคะ เล็กๆใส่ปากกานะคะ ทุกท่านใส่ปากกา นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะนะคะ ทักทายมาได้เลยนะคะนะคะ ทักทายหรือว่าโทรตรงหาน้ำคุยกับน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้ำนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ